สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาอู้ก่อน <laughs> ก่อนไปทำงานกันแล้วกันเนาะ มีคนเคยคิดเหมือนสมสีว่าว่า สมัยแต่ก่อนนะเนาะ สมสีคิดนะว่า ฝรั่งนี่จะต้องรวยทุกคนนี่เนาะ ใครคิดเหมือนสมสีพ่อง <laughs> หันฝรั่งโอ้ยฝรั่งมันต้องรวยกูจะไปเป็นเมียฝรั่งคนใดคิดคนเดียวนะสมัยสมัยแต่ก่อนนะสมัยเป็นละอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยเป็นสาว <laughs> พอเห็นเมียฝรั่งมันก็รวยกันเนาะเออก็คิดจะอันแหละ แต่อันนั้นมันคือความฝัน พอตอนนี้มาเป็นความจริงแล้วเจ้าถึงบางอ้อละ สมสีจะมาเล่าให้ฟังนะฝรั่งบางคนไปเมืองไทยนะ โดยเฉพาะเดนมาร์ก ประเทศอื่นโหจะเหมือนกันหรือเปล่าประเทศนี้เนาะ ปัจจัยบางคนไปเมืองไทยอ่ะ จ่ายเงินหลวงไปก็มีนะ เคยมีรุ่นน้อง บ้านบ้านเดียวกับสมสีนี่แหละเนาะ เขาก็มีแฟนแฟนคนเดนมาร์กอันนี้สมสีจะไม่ยกตัวอย่างให้ฟังเลยว่า แฟนเขาก็ไปเที่ยวเมืองไทย แต่พอแม่ยิงอ่ะอยากจะมาอยู่ตัวอยากจะมา พอใจหักนะหัก แล้วก็ส่งเอาเงินส่งไว้ให้แม่ยิงจ่ายด้วยนะ แต่ปัจจัยเปิ่นจุ้มหลอกปัจจัยก็บอกตรงๆเลยว่า ฉันจ่ายเงินหลวง รัฐบาลเป็นคนจ่ายให้อย่างนี้แหละได้ทำงานกินเงินรัฐบาล แต่อายุยังน้อยอยู่นะปัจจัยประเทศเดนมาร์กโดยเฉพาะเนาะ ถ้าเขาขี้ข้านทำงานน่ะ พออีหมูเตอะ มึงยังเปิดประตูได้อ่ะกูปิดแน่นแล้วมึงยังมาอยู่ เดี๋ยวแม่ตีมึงนะมันเสียงดัง ถ้าเขามันทำงานน่ะ เขาไปขอเงินหลวงจ่ายก็ได้ เขาสามารถจุโกหกอะไรอย่างก็ได้ เปลี่ยนน้ำซีก็หลายคนที่กินเงินหลวงเนาะ บางคนคิดจะทำการทำงานเลยนะเพราะกินเงินหลวงมันก็ได้ มันสามารถเก็บเก็บเงินหลวงได้ไปแอวเมืองไทยก็มีนะบางคนนะ บางคนเขาทำงานอะไรก็มี เขาแบบ จะแดงเขาทำงานเป็นรักเป็นแรงอ่ะ เขาหาเงินดำหาจอบเอาฝรั่งบางคนก็จะเป็นแต่อัน ถ้าคนขี้ข้าน อืม ทำงานที่ไหนก็ได้ทำงานไหนก็ได้อ่ะไปอู้ก็หลวง แล้วเขายังอยากมีบ้านอยู่ หลวงมันก็ช่วย ก็เงิน เงินเงินอะไรอย่างนี้ เงินที่หลวงให้ทุกเดือนน่ะ แล้วก็บ้านมันก็หาให้อยู่ หาให้อยู่แต่เธอต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟกะ ค่าบ้านเธอต้องจ่ายก็เอาเงินหลวงนั่นแหละจ่ายอะ เนาะโดยเฉพาะฝรั่งเดนมาร์กเลยนะ มันมีหลายรูปแบบนะจะบอก <laughs> บางคนไปเมืองไทย ทำงานเก็บเงินเป็นปีนี่นะ สามารถเอาเงินแบบซื้อตั๋วเครื่องบินไปแอวเมืองไทยได้ แต่พอไปไปถึงเมืองไทยจะก็ เขาสามารถกู้เงินจากธนาคารก็ได้ ฝรั่งมันจะรวยทุกคนน่ะ เพราะว่าเงินบ้านเฮามันถูก เงินบ้านเขามันแพง เขาสามารถที่จะเอาไปแอวเมืองไทยได้เลย ก็อย่างลูกบ่าวสมศรีอะ สมศรียกตัวอย่างให้พอ เป็นนักเรียนได้เงินเดือนเนาะ ได้เงินเดือนจากหลวงเยอะก่อน มันยังมีเงินไปแอว มันไปแอวโปรตุเกส ไปแอวประเทศนั่นประเทศนี่ มันจ่ายเงินมันถึงนั่นน่ะ มันเคยมาขอสมศรี มันเคยมาขอป่อสักบาท เงินเดือนจากหลวงนี่แหละ เพราะว่าเป็นนักเรียนประเทศเดนมาร์กเนี่ยนะ โดยเฉพาะประเทศเดนมาร์ก เป็นนักเรียนนี่ได้เงินเดือนฟรีนะ ได้เงินเดือนทุกเดือนทุกเดือน เธอจะเรียนจบปริญญาเอกปริญญาโท เธอก็เรียนฟรี พ่อแม่มันต้องเสีย อันนี้มัน อันนี้สมศรีจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ อืม บางคนคิดว่าฝรั่งรวย อย่างสมศรี สมศรีคิดอันนั้นแต่ก่อน โอ้ย ฉันอยากไปเป็นเมียฝรั่งเนาะ อันนี้ครับ อันนี้ คิดเนาะ อยากไปเป็นเมียฝรั่ง อยากรวย แต่พอมาถึง อ้าว มันไม่ใช่นะคะ ความคิดของสมศรีนี่ สมศรีมันเคยคิดจะมากอบโกย บางคนคิดแบบไปมีเป็นเมียฝรั่งแล้ว จะมากอบโกยเอาเงินเปิ่น จะไปคิดเจ้า อันนั้นคือความฝัน <laughs> ตื่นได้แล้ว พอเป็นเมียฝรั่งแล้วคุณจะต้องมาทำงานนะคะ คิด อย่างสมศรีนี่มันเคยคิดเดียวว่าจะมากอบโกยเอาเงินฝรั่งนะ สมศรีคิดแต่ว่า บ้านเฮามันจน หาเงินยาก คิดแต่ว่าขอให้มีคนแต่งงานโดย มา มาทำงานเอาเอง มาหาเอาเอง สมศรีคิดแต่อันน่ะ สมศรีไม่เคยคิดที่จะมากอบโกยเอาเงินจากผัวเลยนะ ไม่เคยเลย ขอแค่ให้แกแต่งงาน ให้สมศรีมีวีซ่าอยู่เนาะ แล้วก็ได้ทำงาน ไปทำงานหาเอาเองสบายใจดี เนาะ แต่ฝรั่งบางคนบอกกับเฮือเมียทำงานนะ คุณสามีสมศรีแต่ก่อนแต่งงานใหม่ๆกับเฮือเมียทำงานนะ แกก็บอกสมศรีนะ ถ้าเธอทำงาน ฉันก็เลี้ยงเธอได้ แต่ฉันต้องการทำงานน่ะ ฉันต้องการมีเร็วๆ ฉันจะต้องการเก็บเงินเร็วๆ เพื่อมีทุกอย่างเร็วๆ รอผัว เฮ้อ เสียก่อน แด่อะ เปิ้นเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ทุกเดือน เฮ้อเขากิน เฮ้อเขาจ่าย แล้วมันเก็บ เขาจะตันเก็บในหนักเหรอ คนหาคนเดียวอ่ะ ใช่ไหม เราต้องช่วยกันหาดีกว่า และแถมอย่างเขาก็ต้องเผื่อไว้ การแต่งงานกับคนฝรั่งเขาต้องคิด คิดหนักๆ เขาต้องเผื่อใจไว้ตัว ฝรั่งนะ เอ่อ ไม่ยิ่งหึงหวงนี่จะอยู่ด้วยฝรั่งยากหน่อย ฝรั่งผมชอบการหึงหวง ทุกวันศุกร์นี่เขาจะไปแหละ เย็นวันศุกร์เขาจะไปสังสรรค์ สังสรรค์แหละ บางคนก็ไปกับเมีย บางคนก็ไปคนเดียว บางคนก็ไปกับเปลี่ยนกับฝูง มั่วฝรั่งประเทศอื่นเหมือนกันหรือเปล่า ประเทศเดนมาร์กนี่เหมือนกันนะ ยังถึงบอกไงว่า สามปีแรกคุณสามีสมศรีทำจะอี้ตลอด แต่สมศรีไม่ได้จะได้เนี่ย เราต้องคิดไงว่า ฉันมาหาเงินอย่างแต่อย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ก่อนน่ะเนาะ คุณสามีนี่จะเนี่ยจะเอียตลอดเจ้า สามปีนะ สองปีแรก สามปีแรกเนี่ย โอ้ วันศุกร์นี่เติมได้หันหน้าอย่างที่สมศรีว่ามานั่นแหละ อืม สมศรีก็เคยเล่าไปแล้วเนาะ ฝรั่งมันจะเป็นจะอี้นะ มันจะมีสังคมของเปิ้น เพราะว่าเขาทำงานมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่เขาตั้งตาทั้งตา ตั้งตาทำ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทั้งวัน ทั้ง ทั้งห้าวันมันแหละจะก่อน พอเย็นวันศุกร์นี่เขาจะไปสังสรรค์ละ วันศุกร์กับวันเสาร์เขาจะไปแอว เขาจะไปสังสรรค์ละ คุณเป็นเมีย ถ้าเมียคนไทยนี่จะมาหึงมาหวง โอ้ย อันนั้นไปไม่ได้ไม่ได้นี่ อยู่ด้วยกันไม่รอดหรอกจะบอกเฮอ ฝรั่งนะส่วนมากเนาะ แต่ส่วนมากก็ติดเมียก็แล้วแต่ ส่วนน้อยที่จะติดเมีย แต่ส่วนมากมันจะเป็นจะอั้น มันจะมีสังคมของเปิ้น จะมาหึงมาหวงมาตวยมาจี้นี่มันได้เด้อ จะบอกเฮอ เป็นเมียฝรั่งนะ <laughs> อันนี้สมศรีก็มาเล่าสู่ให้ฟังนะคะ นี่แหละ ถ้าเราคิดว่าเรามา มาอยู่แล้วเนาะ ถึงบอกไปคิดที่จะมากอบโกย เพราะฝรั่งมันก็ทำมาหากิน สมศรีก็ไม่เคยคิดที่จะมากอบโกย สมศรีคิดว่า ขอแค่ได้แต่งงาน ได้มาอยู่ประเทศเขา เราต้องคิดอีก เพราะเมืองไทยมันหาเงินยากเนาะ เราคิดอีกว่า เราจะมาทำงานหาเงินคนเดียว ดีที่สุดเจ้า และแถมอย่างการแต่งงานกับฝรั่งนะ โดยเฉพาะประเทศนี้ บางคนบอกผัวเพื่อทำงาน ความคิดไผความคิดมันเนาะ คนที่เปิ่นผัวเปิ่นเพื่อทำงาน เปิ่นอาจจะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ได้เมืองไทยเนาะ เปิ่นก็เลยไม่เดือดร้อน แต่สำหรับคนที่เดือดร้อน สมศรีจะบอกให้เนอะ หาเงิน เออ หาเงินน่ะ หางานให้ทำได้เร็วๆ จะดีที่สุด สมศรีจะยกตัวอย่างให้นะ มีปีคนหนึ่งเรียนหนังสือกับสมศรีนี่แหละ แกมาอยู่ได้ปีเกิง แกมาอยู่ได้ปีเกิง แกก็ได้ทำงานเลยนะ ตอนไปเรียนนะไปเรียนพร้อมกัน แกมาอยู่ได้ถึงปีแกก็ได้ทำงานแหละ พอแกได้บัตรปุ๊บแกก็ได้ทำงานเหมือนสมศรีเลย ทุกวันนี้แกยังทำงานอยู่ แล้วได้ปีก็ได้ไม่ได้อยู่มาได้ได้แหมถึงถึงสองปีดี ผัวแกตาย ผัวแกตาย เขาดีอย่าง ผัวแกอะมีลูก แล้วก็มีบ้าน แกก็อยู่ในบ้าน พอผัวแกตายแกก็อยู่คนเดียวนะ แต่แกดีอย่างหนึ่งคือแกมีงานทำ แกมีงานทำ หัวหน้าบอกก็เลย เอ่อ พอวีแกหมดแต่ก็ แกก็ไปยื่นขอวีได้ เพราะอย่าง เพราะแกมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ถ้าสมมุติว่าผัวตายปุ๊บ คุณหาเงิน หาคนแต่ง หาปัจจัยแต่งใหม่ แต่งคนใหม่มันได้นี่นะ วีซ่าหมด ถ้ามีงานทำ หาปัจจัยคนใหม่แต่งงานได้ เปิ่นส่งคุณกลับอย่างเดียว ทางที่ดีคือ ทางที่ดีคือหางานให้ทำได้เร็วที่สุดนะ ดีที่สุด ประเทศเดนมาร์กเปิ่นเอาภาษีนะ ถ้าสมมุติว่าคนมีงานทำนี่ ถ้าเกิดเฮาชีวิตมันก็แน่นอนเนาะ ถ้าเกิดผัวตายปุ๊บ เอ่อ มีงานทำอีเนาะ แล้ววีซ่าก็หมดอีนะ เปิ้นถีบหัวคุณส่งเลยค่ะ เพราะเปิ้นมาเอาคุณไว้หื้อสิ หื้อเปียงภาษีหรอกจะบอกให้ แถมอย่างปัจจัยที่ไปเมืองไทยบางคนก็คิดว่ารวยรวยรวยเนาะ บางคนกู้เงินไปก็มีนะ <laughs> อย่างที่สมศรีบอกตั้งแต่ตอนต้นนะว่า บางคนน่ะเก็บเงินไว้ ไปแอล ซื้อตั๋วเครื่องบินไป บัตร เอ ที เอ็ม เขาเป็นบัตรเครดิต เขาสามารถกดเงินจากธนาคารก็ได้ ธนาคารบ้านเปิ้นมันสิดอกแปลงอย่างเฮา โดยเฉพาะมีงานทำ อย่างสมศรีนะ สมศรีจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะว่า แต่ก่อนน่ะ สมศรีติดคาสิโนจะก่อน สมศรีทำงานได้เงินเดือน คือเป้าหมายของเปิ้นล่ะ ว่าเงินเดือนเหมือนกับว่าเปิ้นตรวจสอบแล้วว่าเฮามีเงินเดือนตัวอี้ตัวอี้จะก่อน สมศรียังหลัก ยังกดจากบัตรเครดิตติ๊กๆแต่ก่อนน่ะ กดมาเล่น กดมาเล่น จนเป็นหนี้ธนาคาร กดโดยแบบ เหมือนบัตรเครดิตอ่ะ อืม เหมือน เหมือนบัตรไอออนอะไรอย่าง ไลออนอะไรอย่าง เปิ้นห้องอะไรอย่าง ไอออนอะไรอย่าง <laughs> น่ะ อืม แต่อันนี้มัน มันกดได้ตลอดนะ เพราะว่าเป็นพอเงินเดือนเฮาอ่ะ เงินเดือนเฮาหนักอ่ะ พอสุดท้ายมาอย่างเป็นหนี้ แล้วคุณสามารถไปกู้บริษัทไหนก็ได้ เพราะว่าเงินเดือนคุณสูง อย่างสมศรีอ่ะ สมศรีจะไปแค่บ้านเขาอ่ะ มัน มันต้องไปทำหนังสือสัญญาอย่างบ้านเฮา บ้านเขาแค่กดโทรศัพท์แต๊ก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 ได้เลย คุณสามารถกู้บริษัทไหนก็ได้หมดอ่ะ มันก็มีบริษัทเงินกู้อย่างบ้านเฮานั่นแหละ จะบอกให้ สมศรีเป็นหนี้คาสิโนก็ย้อน แต่ก่อนเนาะ ที่ช่วงโควิดสมศรีก็เป็นหนี้คาสิโนนี่แหละ เสี่ยงเป็นล้านก็เพราะจะนี่แหละเจ้า อันนี้สมศรีจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า บ้านเขาอ่ะมันกู้ง่าย มันทำง่าย อย่างก็ง่าย และแถมอย่าง บ้านเขาอะเวลาดอกมันถูก อย่างแม่ใหญ่อะ อืม แม่ใหญ่อะ เห็นก่อ เปิ้นมีเงินนะแม่ใหญ่อะ เดือนหนึ่งเปิ้นทำงานได้เดือนเป็นล้านนะแม่ใหญ่อะ แม่ใหญ่สมสีนี่นะ อืม เมียเก่าของสามีนี่แหละ แม่ของลูกนะ ถามบางคนถามว่ามีเงินนักแล้วอย่างมันซื้อบ้านสด บ้านเขามันจำเป็นจะต้องซื้อเงินสด เขาจะซื้อเงินสด ถ้าซื้อเงินสดปุ๊บ ซื้อสิบล้าน เอาเงินสดตัวเองเนี่ยไปซื้อสิบล้านปุ๊บ แต่พอขาย ถ้าขายได้สิบล้านนะ ภาษีหักไปห้าล้าน เต่าก็เอาเงินตัวเองอะไปเสียภาษี เข้าใจปะ เขาจะเขาจะมาซื้อเงินสดนะ ฝรั่งบ้านเนี่ย อันนี้จะอู้ให้ฟัง เขาจะจ่ายเงินธนาคาร พอจ่ายเงินธนาคารภาษีเปิ้นก็จะหักจากหักเงินเข้าธนาคารเป็นเป็นคนจัดการน่ะ พอกู้เงินมันถูกไงดอกบ้านเขาอะ เวลาขายก็ต้องมาเสียภาษีใช่ก่ออืม มันเป็นจะอี้นะบ้านเปิ้นเนี่ย แต่บางคนเนี่ยมันซื้อบ้านสด ซื้อบ้านสดมันได้ประเทศฝรั่งเนี่ย <laughs> ประเทศเดนมาร์กนี่นะ ส่วนน้อยเดี๋ยวจะซื้อเงินสด โดยเฉพาะคนในเมืองเนาะ คนในเมืองกับคนบ้านนอกจะต่างกันหน่อย อันนี้สมสีก็จะมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ <laughs> อู้ให้ฟัง แต่ก่อนนี่คิดจะมากอบโกยฝรั่งรวย ฝรั่งรวย สมสีก็คิดอันน่ะ แต่ก่อนนะเนาะ พอมาแต่แต่เออ มาถึงบางอ้อ มันไม่ใช่รวยนะคะ มันไม่ได้รวยทุกคนนะคะ ฝรั่งอ่ะ อย่างที่บอกบางคนไปเมืองไทยกะ กู้เงินไปก็มี เพราะว่าเงินบ้านเฮามัน เงินบ้านเฮามันถูก เงินบ้านเปิดมันแปง เปิดทำงานเดือนเดียวปกตินี่หมดแล้ว <laughs> สำหรับที่ไปแอวเมืองไทยนะ ถ้าคิดจะมาอยู่กับฝรั่งอ่ะ ต้องคิดตัวเองมาทำงานดีกว่า มาทำงานเก็บเงินเร็ว เก็บเงินได้ ถ้าแต่งงานกับฝรั่งแล้วนะ มั่วประเทศอื่นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ประเทศนี้เนาะ ความคิดของสมสีเนาะ สมสีก็ฝากไว้ให้สำหรับคนที่มีแฟนฝรั่ง อืม คิดดีๆ ถ้ามาอยู่กับเปิดแล้วปุ๊บ ช่วงเรียนเราก็หาเงินหางาน ถ้าคนแต่งงานใหม่ๆใช่ไหม เปิดจะถาม จะให้ไปเรียนหนังสือจะก่อน ช่วงเรียนเนี่ย ถ้าเราได้บัตรเหลืองแล้วอะ เราสามารถที่จะไปหางานทำได้ งานอะไรอย่างก็ต้องทำไปก่อนเด้อเจ้า เพราะว่า อย่างที่บอก บางคนผัวก็ไม่กินอาหารไทย บางคนก็เพราะอาหารไทยมันแพงต้องหาเงินซื้อเองนะคะ บางคนเนาะ อย่างที่สมสีเคยอู้ไปต่อคลิปก่อนนะ อืม ชีวิตมันต้องสู้นะ หาให้เร็ว เก็บให้ไว เอาอุตส่าห์หนีมาจากเมืองไทยแล้วเนาะ เฮาก็ต้อง ไหนๆก็มาแล้ว มีโอกาสแล้ว หางานทำให้ได้ ถ้าอยู่ไปวันๆเนี่ยรอผัวเหรอ อย่างที่บอกอะ ผัวน่ะ ถ้าก้าวขาออก ก้าวขาลงบันไดไปมันก็บ่ใจ้ของเฮาแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ ถ้าเฮาบ่ได้ทำงานนี่ ถ้าเปิ้นเปลี่ยนใจ หรือว่าเปิ้นตายละอีเนาะเนาะ กลับไปบ้านกลับจะได้เงินกับหมี เฮาก็ต้องสู้นะคะ หางานทำให้ได้เร็วที่สุด ดีที่สุดเจ้า พึ่งตัวเองนะดีที่สุด จะไปคิดไปกอบโกยเอาของเขา ฝรั่งอย่างที่บอกเวลาเปิ้นไปกินข้าวกับป้อกับแม่เปิ้น เปิ้นยังจ่ายคนละเกิ่งเลยนะ เปิ้นจะจ่ายให้ไผนะจ๊ะ จ่ายไผจ่ายมันน่ะ ไปกินข้าวอะ อย่างเฮาจะไปสังสรรค์บ้านเปลี่ยนเนี่ย อย่างสมสีจะไปสังสรรค์บ้านเปลี่ยนเนี่ย วันนี้อย่างเปลี่ยนบอก วันนี้มากินข้าวบ้านกูเด้อ เอาผัวมาตัวอีน่ะ เฮาก็ต้องซื้อเครื่องดื่มไป เฮากินอย่างเงี้ย เฮากินโค้ก เฮาก็ต้องซื้อโค้กไปนะ เฮาจะไปกินบ้านเปิ้นได้นะ ของกินก็เหมือนกัน วันนี้จะทำสเต็กอีน่ะ เธอก็ต้องซื้อสเต็กไป เธอไปสองคน เธอก็ซื้อไปสองชิ้น เธอก็ซื้อส่วนที่เธอกิน มันใช่อย่างบ้านเฮานะ บ้านเฮาเนี่ย วันนี้มากินข้าวบ้านเด้อ ไปตัวเปล่า ไปกินของเปิ้นหมด ไปกินของเปิ้นที่บ้านปุ่น ฝรั่งมันใจนะจ๊ะ ฝรั่งนี่ เปิ้นต้องหารทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าบางคนไปบ้านป่อบ้านแม่ก็ต้องซื้อไปนะ ซื้อไปนะ บ่ซื้อไผซื้อมัน เหมือนคนที่ คนเคยถามสมสีว่า อ้าว ลูกบ่าวมายังซื้อหยังมา แต่บ้านนี่เปิ้นทำให้ชินแล้วไง บ้านนี่ อย่างบ้านสมสีเนี่ย อย่างสมสีไปบ้านแม่ย่าสมสีก็ไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามันก็แล้วแต่ครอบครัวเนาะ แต่ถ้าสมสีไปบ้านเปลี่ยน สมสีก็ซื้อไปเจ้า อันนี้ไปบ้านแม่ย่ามันชินแล้วไง ก็เลยมันได้ซื้อไป อย่าง อย่างลูกบ่าวกับป้าแฟนมาน่ะ ก็เพื่อซื้ออย่างมา เพราะว่ามันชินกันแล้ว อันนี้คือครอบครัวของเขามันเป็นจะอี้เนาะ เออ แต่ส่วนมากเวลาไปกินข้าวร้านอาหารน่ะ จะจ่ายของใครของมัน <laughs> นี่แหละคือประเพณีฝรั่งนะคะ โปรดจงรู้ไว้ <laughs> ใจว่า ใจว่าอัน อย่างที่สมศรีว่าแหละ เปลี่ยนสมศรีเนาะ คือวันนั้นก็อู้ไลฟ์สดไปแล้ว อืม หลายคนน่ะที่ ที่ผัวเพิ่นส่งเงินกลับบ้าน บางคนก็ต้องลัก ลักเอานะ ลักส่งเงินให้ป่อให้แม่ เพราะว่าฝรั่งนี่เปิ้นมันส่งเสียไผ เพราะหยัง เพราะว่าบ้านเขามีเงินเดือนกินน่ะ แล้วเปิ้น คนเฮาต้องเรียนรู้ ต้องสอนให้ผัวรู้ด้วยนะว่า เออ เฮาต้องส่งเสียพ่อแม่ บางคนสอนฝรั่งกับรู้ อย่างสมศรีนี่จะสอนหมดอะ กาสมาชิก กาน้ำ กาไฟบอกหมดอีสมศรี <laughs> <laughs> คนเฮามันต้องมีภาระใช่ก่อแต่บางคนมาใหม่ๆก็ บอกไง ถ้าบอกก็คือเลยต่ำเลยไปเลยฝรั่งกับผู้เลี้ยงว่าเธอจะต้องมีรายจ่ายอย่างที่เมืองไทย ใช่ไหม <coughs> ถ้ามาอยู่กับเพื่อนเราต้องบอกนะคะ บอกทุกต้องบอกทุกอย่าง สมศรีนี่บอกหมดอะกระน้ำกับไฟกับสมาชิกก็บอก คนเนี่ยจะมีสมาชิกจะก็เราก็ต้องบอก ถ้าเปิ้นตายเราก็ต้องเอาไปให้เปิ้นเวลาหาทางบ้านเราตายเปิ้นก็มาให้เราเราต้องบอกต้องสอน สมศรีนี่จะสอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปบ้านไปป้างานทรงงานศพกับปาไปเห็นปะปาไปคือหูว่าเออคนไทย คนเหนือเปิ้นเป็นจะอี้คนเหนือเป็นจะอี้สังเกตพอเวลาสมศรีไปบ้านกับสามีนะ มีงานอะไรอย่างสมศรีปาไปหมดอะ เข้ากรรมบิณฑบาตก็ไปมาแล้วอะคุณสามีเนี่ยเป็นหยะหมดอะ อืม ต้องอธิบายให้ฟังนะถ้ามีผัวฝรั่งอะ เอ้ยอูนักแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตามอูดีนี้หมอบให้มีหยังก็ถามได้นะเจ้า สินสมศรียินดีตอบ อันไหนที่อู้ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะเจ้า ไปละเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตามกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ